วันนี้วันที่ 20/9/63 หวยที่ออกนะครับ 197 10 ให้ 1 ครับ 1 มี ธรรมดาออก 042 กับ 00 ตรงนะครับ 00 ครับ มี 0 นี่ก็มี 00 ครับ VIP ออก 971 มี 9 นะครับ 36 มี 3 ครับ นี่ครับ มี 3 ถูกนะครับ วิ่งพิเศษให้ 31 มี 1 ล่าง 1 บนเลยนะครับ ธรรมดาออก 3 กับ 0 ไม่ 0 0 ล่าง 0 บนนะครับ วิ่งครับ VIP มีให้ 3 กับ 9 วิ่ง มี 3 มี 3 ล่าง 3 บนครับ ของวันใหม่นะครับ แนวทางหวยฮานอยงวดที่ 21/9/63 พิเศษวันนี้ให้ 3 3 1 3 2 3 9 3 6 ให้ 6 6 0 6 2 6 5 6 3 6 5 ให้ 5 5 1 5 3 5 4 5 6 ธรรมดาที่ให้นะครับ ให้ 1 1 1 1 0 1 2 1 7 ให้ 0 0 1 0 2 0 4 0 6 ให้ 2 2 0 2 1 2 7 2 8 VIP วันนี้ให้นะครับ 6 3 6 4 6 7 6 8 8 8 5 8 6 8 7 8 3 7 7 0 7 2 7 3 7 6 และ 7 8 วิ่งพิเศษให้ 3 กับ 2 ครับ ธรรมดาให้ 0 กับ 1 ครับ VIP วิ่ง 6 กับ 7 ครับ พิเศษวันนี้เด่น 3 2 ครับ 3 2 กับ 5 4 ธรรมดาเด่น 1 1 กับ 2 1 ครับ VIP เด่น 8 6 กับ 7 3 นะครับ ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ